สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกันในเพจโค้ชเจี๊ยบอินดีมนะคะ อี พี ที่เก้าแล้วนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ มันเป็นเรื่องจริงๆนะคะ ที่เจี๊ยบเจอมากับตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ ว่าการ เปลี่ยนความคิดของเราอะค่ะ จากที่เราเคยเป็นคนคิดลบ คิดไม่ดี คิดแต่ในแง่ในในแง่ลบๆนะคะ แล้วเปลี่ยนผ่านตัวเองอะค่ะ ให้มาคิดดีนะคะ แล้วสิ่งดีๆมันจะตามมาจริงๆนะคะ เริ่มจาก ตื่นขึ้นมาเลยค่ะ เริ่มจากการตื่นขึ้นมาเลยนะคะ เราตื่นขึ้นมาเจี๊ยบจะขอบคุณตัวเองทุกครั้งเลยนะคะ ขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังหายใจอยู่ ตื่นขึ้นมาขอบคุณ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ขอบคุณที่อำนวยความสะดวกให้กับเรา ขอบคุณที่ มามาเป็นเครื่องใช้ให้กับเราอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณทุกอย่างค่ะ เปลี่ยนความคิดนะคะ เปลี่ยนความคิดจน จากคนที่เคยคิดลบๆอะค่ะ กลายมาเป็นคนที่คิดบวกได้นะคะ ก็ถือว่า พัฒนาตัวเองมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ตื่นขึ้นมาเราก็คิดแต่สิ่งดีๆนะคะ คิดแต่สิ่งดีๆ แล้วสิ่งดีๆเหล่านั้นนะคะ จะหลั่งไหลเข้ามาหาชีวิตเราเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจี๊ยบเปลี่ยนก็คือการที่เรากลัวค่ะ เรากลัวแล้วเราเรา ไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะเจรจาค่ะ มันทำให้เรา ปิดปิดกั้นโอกาสของความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ อย่างเช่นเมื่อก่อนเจี๊ยบเป็นเป็นหนี้นะคะ เป็นหนี้ติดหนี้ติดสินนะคะ แล้วไม่กล้าไปเจรจาเขา แล้วก็หนีอย่างเดียวเลยค่ะ กลัวว่ากลัวว่าตัวเองทำผิด เราเองมีหนี้มีสิน เพิ่งมารู้ทีหลังอะค่ะว่าการเป็นหนี้เป็นสินเราไม่ได้ไปฆ่าใครนะคะ เราแค่ไม่มีเงินใช้เขาเท่านั้นเองนะคะ ก็เพิ่งมามาปลดล็อกชีวิตตัวเองอะค่ะ ได้เพิ่งหลังสิบปีก่อนสิบปีนี้มาเองนะคะ ไม่กี่ปีนี้มาเองเนาะ เมื่อก่อนนะคะ อยู่ยังไงก็ไม่มีความสุขนะคะ คิดว่าตัวเองเป็นหนี้ คิดว่าตัวเอง อ่า มีหนี้มีสินนะคะ ก็คือทั้งกลัวทั้งอายค่ะ แต่ตอนนี้เพิ่งมาปลดล็อกความคิดได้ว่า เฮ้ย การเป็นหนี้เป็นสินน่ะ มันไม่ใช่เราไม่ได้ไปฆ่าคนตาย แค่เรากล้า เจรจาเดินเข้าไปที่แบงก์อะค่ะ ไป ไปปรับโครงสร้างหนี้นะคะ ไปปรับโครงสร้างหนี้ให้ ให้ธนาคารเราสามารถจ่ายได้เท่าไหร่ แล้ว ธนาคารรับได้ไหมตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้นเองค่ะ เป็นการแค่ปรับโครงสร้างหนี้เท่านั้นเอง ก็เมื่อก่อนก็ไม่กล้านะคะ มัวแต่กลัวเนาะ มัวแต่กลัว ความกลัวมันเป็นสิ่งที่ ปิดกั้นความเจริญของเจี๊ยบมากๆเลยค่ะมัวแต่กลัวมัวแต่คิดไปเองว่ากลัวเขาจะคิดอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แค่เดินเข้าไป ที่ธนาคารแล้วก็ไปปรับโครงสร้างหนี้เท่านั้นเองค่ะการเป็นหนี้ไม่ใช่เป็นการฆ่าคนตายนะคะ แค่เรากลัวค่ะกลัวไปเองคิดไปเองเท่านั้นเองค่ะนี่แหละค่ะก็เลยเปลี่ยนความคิดทำให้เจี๊ยบได้ มามีทุกวันนี้ค่ะทำให้ทุกวันนี้มีมีการใช้ชีวิตที่แบบมีความสุขขึ้นนะคะเมื่อก่อนเนี่ยโซฟามีนั่งๆแบบนี้ค่ะนั่งไม่ได้ค่ะมัวแต่เครียดนะคะมัวแต่เครียดมัวแต่ทุกข์ อ่าอยู่ที่ไหนก็ทุกข์นะคะเพราะว่าหาจุดหาจุดเปลี่ยนไม่ได้แก้ไขปัญหาให้กับตัวเองไม่ได้นะคะเครียดทุกวันค่ะเครียดก็กินเหล้ากินเหล้าก็ หลับไปตื่นขึ้นมาปัญหาก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาตรงนั้นได้เนี่ยแหละค่ะก็เลยอยากให้ทุกคนลองเปลี่ยนความคิดดูนะคะลองเปลี่ยนความคิดของตัวเองดูค่ะว่าถ้าเราเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะเปลี่ยนเถอะค่ะ แค่เราเปลี่ยนความคิดนิดเดียวนะคะพลิกนิดเดียวจาก สมมุตินะคะอย่างเช่นลองคิดตามนะคะถ้าเราขับรถไปแล้วเจอรถติดอย่างเงี้ยค่ะรถติดนานๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นปกติถ้าเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดก็จะแบบเฮ้ยทำไมติดนานจังหงุดหงิดกับชีวิตนะคะทำให้ ทำให้อารมณ์ไม่ดีทำให้ อ่าเกิดความหงุดหงิดขึ้นนะคะแต่ถ้าเรามองอีกมุมนึงนะคะลองมองอีกมุมนึงก็คืออ่าเออก็ดีเหมือนกันจะได้ทำงานต่อในรถได้จะได้คุยกับลูกค้าได้แล้วก็จะได้มองวิวทิวทัศน์รอบๆข้างๆได้แค่นี้ค่ะมันก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทำให้ โลกมันน่าอยู่ขึ้นนะคะใช่ไหมคะโลกมันก็จะได้น่าอยู่ขึ้นเนาะ แต่ถ้าเรามัวแต่เอาตัวเองไปทุกข์อยู่กับตรงนั้นนะคะมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะสมองสมองก็ไม่แล่นเนาะมาคิดการคิดงานอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้สำเร็จนะคะแต่ถ้าวันไหนถ้าเรามีความสุขใจเราสุขใจเรานิ่งอะค่ะสมองเรามันจะปลอดโปร่งนะคะคิดงานทำอะไรก็จะสำเร็จเนาะนั่นแหละค่ะมันเป็นการดึงดูดด้วยนะคะมันเป็นการดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเราด้วยเนาะ แล้วก็อ่าถ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนความคิดจากอ่า โทษทีค่ะแล้วเราเปลี่ยนความคิดจากการการคิดที่แบบว่าคิดยังไงก็ได้ค่ะให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะให้ชีวิตเราดีขึ้นเมื่อก่อนเมื่อก่อนเจี๊ยบเป็นคนหนึ่งที่อ่าชอบทำอะไรคนเดียวชอบ ขี้เกรงใจอะค่ะไม่อยากไปรบกวนใครนู่นนี่นั่นนะคะแต่เป็นการคิดที่ผิดมากๆเลยนะคะเขาบอกว่าถ้าไปคนเดียวอาจไปได้ไวนะคะแต่ถ้าอยากไปได้ไกลมันต้องไปเป็นทีมนะคะถ้าเราทำงานร่วมกันแบบนี้ค่ะ เราก็จะสามารถ ไปกันเป็นทีมแล้วก็สามารถไปใกล้ๆนะคะไปได้ไกลแล้วก็จับมือกันไปเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะรวยคนเดียวมันก็ไม่สนุกนะคะถ้าเรารวยกันเป็นทีมทีมอะค่ะอันนั้นแหละค่ะคือความภาคภูมิใจนะคะก็ อยากให้ทุกคนนะคะลองปรับวิธีคิดดูนิดนึงนะคะถ้าเราปรับได้ค่ะมันไม่ได้เป็นผลดีกับใครนะคะมันเป็นผลดีกับตัวเราเองทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากก็คืออ่า ลองลองปรับทัศนคติเกี่ยวกับ การทำงานแบบเครือข่ายดูอะค่ะ อันนี้ก็ก็ขอฝากฝากนิดนึงแล้วกันนะคะเพราะว่าเจี๊ยบทำธุรกิจอินดีมอยู่บางคนมีความคิดแนวคิดลบๆเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายเกี่ยวกับธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม นะคะเจี๊ยบเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนก็ไม่ได้ชอบนะคะแต่พอได้เข้ามาศึกษาค่ะมันเป็นธุรกิจที่จะนำให้เราอะค่ะไปสู่ความก้าวหน้าอย่างยั่งยืนได้เลยนะคะแล้วก็ยังนำเราอะค่ะไปสู่ความสำเร็จในอนาคตแบบมั่งคั่งร่ำรวยได้เลยนะคะลองเอาตัวเองเข้ามาศึกษาก่อนนะคะเปิดอกเปิดใจให้ตัวเองเข้ามาเรียนรู้ก่อนนี่แหละค่ะลองเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนความคิดดูนะคะบางคนอาจจะเห็นว่า อ่าไม่ชอบคนรวยอย่างเงี้ยค่ะไม่ชอบคนรวยคนรวยเอาเปรียบนู่นนี่นั่นนะคะแต่ถ้าเราลองมองย้อนกลับดูนะคะลองเปลี่ยนความคิดดูว่าถ้าเราต้องตัวเราต้องรวยก่อนใช่ไหมคะเราถึงจะไปช่วยคนอื่นได้ตัวเราต้องมีก่อนเราถึงจะไปแบ่งปันคนอื่นได้นะคะเขาถึงบอกว่าให้เราตัวเราต้องรีบรวยก่อนนะคะตัวเองรวยแล้วคนอยู่รอบๆข้างของเราอะค่ะเขาก็จะสบายตามนะคะเราก็จะสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลเขาได้นะคะแต่ถ้าเรายังอ่า ยังยังยังไม่พอค่ะยัง ยังช่วยตัวเองยังไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะตัวเองยังแทบจะไม่พอกระเสือกกระสนอยู่แล้วเราจะไปช่วยอะไรใครได้ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะเขาถึงบอกว่าเราต้อง รวยก่อนเราต้องสบายก่อนนะคะเราถึงจะไปช่วยคนอื่นได้ ก็อยากฝากนะคะอยากฝากให้ทุกคนลองเปลี่ยนแนวคิดการ การทำงานหรือว่าแนวคิดในการใช้ชีวิตดูนะคะลองปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำให้มัน เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วก็ทำให้เราเป็นออโตเมติกไปเลยนะคะพอเราเจอปัญหาอะไรพอเราไปเจอ สิ่งที่ไม่ดีอะไรนะคะ เราก็จะได้ก้าวข้ามตรงนั้นไปได้วันนี้น่าจะเจอกันได้ไม่นานนะคะวันนี้พอดีเจี๊ยบมีติดประชุมอยู่นะคะเดี๋ยวก็จะอยู่กันคุยกันอีกสักพักหนึ่งนะคะก็อยากให้ทุกคนอยากฝากค่ะอยากฝากนะคะก็ ออกมาเปลี่ยนความคิดนะคะลองเปลี่ยนความคิดตัวเองดูนะคะถ้าเราคิด ถ้าเราคิดลบแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะเราลองคิดบวกดีกว่าไหมคะถ้าเราคิดบวกแล้วคนที่ได้ที่สุดก็คือตัวเรานั่นแหละค่ะเราได้ความสุขเราได้ใจเราเป็นสุขนะคะพอใจเราเป็นสุขสมองเราก็ทำงานได้ดีนะคะเพราะว่ามันไม่ต้องมีความคิดหงุดหงิดเข้ามาในชีวิตนะคะพอเรา พอเราจิตใจแจ่มใสแล้วอะค่ะ อ่าเหมือนที่เขาบอกว่าทำตัวเองทำจิตให้เบิกบานตลอดนะคะทำจิตใจให้เบิกบานให้แจ่มใสตลอดเราก็จะสามารถสร้างสรรค์แนวความคิดแนวการทำงานให้มันดีขึ้นได้อะค่ะเราก็สามารถ ทำแสดงผลงานนะคะทำผลงานทำชิ้นงานออกมาให้ได้ดีนะคะการทำงานก็จะราบรื่นด้วยนะคะแล้วก็อยู่กับคนรอบข้างก็จะได้มีความสุขเนาะถ้าตัวเรามีความสุขนะคะมันจะเผื่อแผ่ไปกับคนรอบๆข้างด้วยนะคะเขาจะมองออกว่าเรามีความสุขนะก็อยากจะฝากนะคะอยากจะฝากให้ทุกคนลองหันมาเปลี่ยนแนวความคิดดูนะคะใครที่มีความคิดลบๆแล้วก็ขี้หงุดหงิดอะไรเงี้ยค่ะลองเปลี่ยนดูนะคะตื่นมาลองขอบคุณตัวเองขอบคุณข้าวของเครื่องใช้ดูนะคะขอบคุณที่เขา มาอำนวยความสะดวกให้เราขอบคุณร่างกายที่ยังหายใจที่ยัง อยู่เคียงคู่กับเราค่ะ แค่นั้นแหละค่ะก็จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนได้นะคะเห็นอะไรก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ อย่างเช่น ตอนนี้นะคะยุคโควิดใช่ไหมคะเจี๊ยบก็ยังต้องขอบคุณเลยค่ะถ้าไม่เกิดโควิด เจี๊ยบก็จะไม่รู้เลยนะคะว่าต้องศึกเอาตัวเองเข้ามาศึกษาธุรกิจออนไลน์ยังไงยังอยู่ที่เดิมยังไม่ก้าวหน้าค่ะ ยังไม่รู้ว่าอ๋อการสร้างรายได้มาสร้างรายได้จากออนไลน์ได้อีกทางนึงเลยนะเขาเหมือนที่เขาบอกว่า ช่องทางการทำมาหากินนะคะมันจะไม่ได้อยู่พื้นพื้นดินอีกต่อไปนะคะมันจะอยู่ในอากาศมันจะอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะมันทำให้เจี๊ยบได้ศึกษาขวาความรู้ค่ะบางคนเอาแต่โทษโควิดว่าเฮ้ยมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่ในข้อดีของมันก็ยังมีนะคะในข้อดีของมันก็ยังดีมองให้เห็นนะคะมองให้เห็นข้อดีของของมันนะคะของทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรามองแต่ข้อดีของมันนะคะเราจะทำให้เรา ไม่ไม่ต้องทุกข์นะคะไม่ต้องทุกข์แล้วก็ทำให้เรามองหาโอกาสในการทำงานมากขึ้นนะคะ ทำให้เราสามารถก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ได้นะคะก็นั่นแหละค่ะอยากให้ทุกคนนะคะลอง ลองลองเปลี่ยนแนวความคิดดูนะคะเนี่ยเจี๊ยบยังต้องขอบคุณนะคะขอบคุณโควิดที่ที่เข้ามาไม่งั้นเจี๊ยบจะไม่เรียนรู้เลยค่ะเจี๊ยบจะไม่เรียนรู้เลยว่าเฮ้ยการหาเงินบนโลกออนไลน์เขาทำกันยังไง เนี่ยค่ะมันทำให้เรารู้นะคะว่าเราควรจะทำยังไงกับชีวิตเราทำให้เรารู้ว่าเราควรบริหาร ชีวิตของเรายังไงนะคะก็วันนี้น่าจะเจอกันประมาณนี้นะคะจะเจอกันไม่ยาวเนาะเจี๊ยบขอฝากให้ทุกคนลองกลับไป เปลี่ยนความคิดดูนะคะลองไปเปลี่ยนปรับเปลี่ยนความคิดดูว่าเรายังเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดอยู่ไหมเรายังเป็นคนขี้โมโหอยู่ไหมเรายังมองโลกในแง่ลบอยู่ไหมนะคะลองกลับไปดูนะคะลองกลับไปทบทวนตัวเองดูนะคะถามใจตัวเองดูนะคะว่าเรายังมีความสุขอยู่ไหมทุกวันนี้นะคะ ถ้าไม่ทุกข์ก็สุขแล้วนะคะแค่เราไม่ทุกข์ก็สุขแล้วใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะลองเปลี่ยนความคิดดูนะคะหัวสมองของเราจะได้โล่งจะได้คิดงานอะไรจะได้แบบ แบบไปอย่างมั่นคงนะคะอย่างอย่างคิดได้ create ความรู้ใหม่ๆขึ้นมานะคะสมองเราจะได้ทำงานแบบเต็มที่นะคะจะได้ไม่เอาเวลาตรงนั้นนะคะไป เสียเวลาเวลากับการ คิดลบๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะที่เข้ามาชมขอบคุณมากนะคะที่เข้าแวะมาให้กำลังใจวันนี้จะมาในหัวข้อ สวัสดีค่ะมาในหัวข้อที่บอกว่าเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนนะคะมันทำให้เราเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะคะอันนี้จะพูดถึงประสบการณ์ที่เจี๊ยบเจอมาเลยนะคะว่าถ้าเราเปลี่ยนความคิดได้ค่ะ มันก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะอย่างเช่นที่เราเจอสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะเจี๊ยบก็ได้ขอบคุณที่มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามันทำให้เรารู้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้ใช่ไหมคะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็ ยังทำให้เราอะค่ะสามารถเรียนรู้กับสิ่งตรงนี้ได้ด้วยนะคะสามารถทำให้เราเรียนรู้กับเหตุการณ์ตรงนี้ได้ด้วยว่าอ๋อการทำการหาเงินบนโลกออนไลน์อ่ะมันสามารถทำได้นะมันยังมีช่องทางให้เราทำงานได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็วันนี้ก็น่าจะพอประมาณนี้นะคะฝากไว้แค่นี้นะคะ คิดบวกคิดดีนะคะแล้วชีวิตจะมีความสุขขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ